ครับโอ้
ผู้หนึ่งบ่สิไปนำ
เออผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
โอ้ไข่เยอะซะ
คำซีคำซี
ไข่อยู่ไข่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าน้อยจะวางสีเขาบ่
เจ้าก็เฮ็ดเสียงจังซี่
อุ้ยอย่าว่าฉันว่าสุกอย่าเผาแนวนั้น
เราแล้วผู้ชายเอ้ยใครอยู่คนละ
พอเป็นผู้ชายจะขึ้นแบบ
อุ้ยแบบดีใจดิ
เฮ้ยเอากีตาร์มาใส่อันนี้ที่
ถืออยู่ประมาณ
60 นะฮะ 60อ่ะบ่อันนี้ก็60เท่ากัน
60เนาะเพิ่นลดให้ 100 บาทเนาะพี่น้อง
นี่นะนะฮะ
ถ้าเป็นเงินไทยพอดีเฮาสิแกงกินอยู่ทงป่า
นะ ไข่เด้ออย่างนี้เด้อ
จะสิเอาเลยบ่ตี
เอาบ่ได้เฮาสิไปป่า
เออเนาะ
อ้าว
มันบ่มีบ่อนเฮ็ด
บ่ชื่อบ่ปลาแห้งนี่สิรุดให้60นะลูกนี่นะ
วันจันทร์ลูกสิมาแวเด้อ
นี่เขาสิรุดให้
อันนี้ก็เฮ็ดปัวบ่นะ
ประมาณจักโต
ไปพี่น้อง เตรียมออกเดินทางแล้วเด้อบัดนี้บ่าวซุกน้องรัดไอแสงสาวหน่อยขี่กระเป๋าอยู่สบายดีสบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้ อ ไปไป
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวน้องสองสาวหน่อยเด้อ ไปทุกคนออกเดินทางกันไปพ้อกันอยู่ปตท.อยู่หน้าปงเนาะพี่น้องสาวหน่อยกับไพ่กีตาร์ กระเป๋าอยู่
ว่า
คือเนาะ ไปเจอกันพี่น้องออกทริปออกทริปมื้อนี้
เปิดมุมมองใหม่
แมนออกเดินทางเป็นครั้งแรกของสาวน้อยด้วยเนาะพี่น้องที่ออกทริปกับทีมงาน เป็นยังที่แบบตื่นเต้นขนาดนะบ่เคยไปก็สิได้ไป จักสิรอดหรือบ่รอดก็ท่าติดตามเด้อพี่น้อง ไปเจอกันอยู่ปตท.บ่าวซุกผู้กันครบเครื่องเนาะผู้ บ่เฮาไทยสิแล้วก็ไปตัดทางให้เราเป็นไทย เออ ไปทุกคนไปเจอกันเลย let's go ฮอดหน้าปงละจ้าพี่น้องสบายดีหน้าปง พากันมาแวะกินอเมซอนเนาะ เลยบาวตีก็มาเลย คิดว่าเพิ่นฮอดแต่ดนน่ะได้บาวตีค่ะ อิหยังเขาว่าจะฮอดแต่ดนน่ะ
คอยนั่งถ่ายอยู่คาเฟ่นั่น
โอ้เขาคิดว่าจะมาถ่ายอยู่นี่
กินข้าวอยู่นั่นไปด
เยอีะเต็มสุดนะเฮ้ย
ตำรวจกักขากันได้เด้อเฮ้ย
ว้า
รถก็รถใหม่เนาะ
รถใหม่มั้นี่เฮ้ย
ฮะ แฮะ
อ้าว
กันว่ามาน้ำกัน
เพิ่นขี่น้ำก้นเขามาอยู่ดีๆแล้วก็เพิ่นก็ขี่
มันขี่น้ำโกน
โอ้นี่
ซ่าๆ
ก็ ออกทริปเนาะทุกคนก็สิมีบาวต
แน่ใช่ว่ามี
ี
นี่ปาร์ตี้ฮิต
นี่
ฮิตแล้วก็บาวโยไอ้คำแสงน้องรัด
ใช่หมูจ้ะ
อยู่สารวัตร
แล้วก็
ฮะ
อยู่สารวัตรพวก
โอ้เขาไปเขาอยู่พุ่นแหละ
แม่นบ่บ้านเขาอยู่ผุนอยู่บ้านอันนั้น
บาวซุกเนาะพี่น้องนี่บาวซุกมาเลย
บ้านนาไส้ บ่คนนั้นบ่ไป
บาวซุกขี่สาแท้ เอา
เออนะคนตัวบักใหญ่ซะมาขี่รถสาแท้
หันกระเมนว่าสิไปนำบ่ ไปนำกันไป
รถไฟว่างอยู่ไปไหม
น่าน
เมียคนเดียว
เนี่ยข่อยบ่ได้
ใช่
ขี่คนเดียว
มาเอา
รถได้ว่างอยู่เลย
โอ้ น้องรัดน้องรัด
ขี่คนเดียวแล้วนี่ มีบอลนั่งแล้วลูกเอ้ย
<laughs>
โยนกองทีมก็ได้นะ
ก็สิไปกัน6 คนเนาะพี่น้อง ใช้บ่หมู่จ้ะ
ทำอิฐว่าเป็น10
ผู้หนึ่งขึ้นกรุงเทพส่วนผู้หนึ่งอยู่นาไส้
ครับโอ้
ผู้หนึ่งบ่สิไปนำ
เออผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
โอ้ไข่เยอะซะ
คำจีคำจี
ใครอยู่ใครอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้อยๆจะวางสีเขาบ่
เจ้าก็เฮ็ดเสียงจังซี่
เว้ยอย่าว่าฉันว่าสุกอย่าเผาแนวนั้น
เราแล้วผู้ชายเอ้ยใช่อยู่
พอ เป็นผู้ชายจะขึ้นแบบ
แบบดีใจดิ
เฮ้ยเอากีตาร์มาใส่อันนี้ที่
เอาจะโอ้บาซุกเป็นแบสื่อสาย
ให้สาย บอกว่าไปใส่ญี่ปุ่นก็ได้ไม่ได้ยากใส่สาย
ผูกีตาร์เขาไว้เถิงผู
ไปอยากเลาะอยู่นี่เนาะ
ไปใส่ญี่ปุ่นเลย
ฮอดผลจังใส่
ที่โอ้อยู่นี่
ไปที่เขาไปสั่งอันนั้น
ขี้ขัด คาโปจะเอาอยู่
ข่อยกินมาแล้ว
โอ้ยจะกินเหรอ
เอาคาโปมันก็ หาขี้ยา
หัวว่าข่อยลืมอิหยังโดนก็ลืม
ผ้าห่ม
โอ้
โอ้บัดหมู่
โอ้ยตัวสำคัญ
ลืมคัก
บัดคอยอยาก
แหม
ลืมแน่
ไปแบบจากทายงามๆผัดบ่
ว่า
เออ
ลืมเบิดบ่าวสุก
สิให้เอาสากโดนงามๆ
เพราะว่าสิครับเมื่อเอาอยู่ ยันอยู่เจ้าถาเฮิง
น้อยๆบ่มาบ่ซะสิให้มันเอามาเนาะ
ขี่มาหอดนั่นน่ะแหละ
อืม
นั่นทึนนั่นยังเดี๋ยวจังนึงก็สิ กายนั่นทึน
จะแม่น
ไปดิ
แม่นเนาะลืมก็
นาย
เขาไปนั่งอยู่ไหน
ลืมโตคักเนาะ
หั่นแหละลืมตัวสำคัญ
แล้วจะว่า
ลืมตังค์ข่อยยังบ่เสียใจเท่าลืมโดนนะ
มาตั้งเอามานำ
อีดี ตั้งหันเฮายังว่านั่งหญ้าก็ได้
ใส่หั่นนะ
เออ
เฮ็ดจะได้สำนึง
โอ้ยสุดแล้วนอนก็
ยาและจ้ะ
โอ้ของทีมงานเนาะ
มัดกล้องที่โดดแล้วก็แข้ง
สาวหน่อยพายกีตาร์นักบ่เคยพายกีตาร์นักว่าเด็กเทื่อพี่น้อง
ที่มันเงียบนี่
ไปดิ
บ่ไปนั่งอยู่นอกนี่แหละ
ใส่อันนั้นบ่คือตอนไปพูดเทวดา
เดี๋ยวสาวหน่อยขอ
เสียงหยัง
พาตั้งกล้องมา
คือเสียงหนุก
เสียงนกแล้วก็ไปเบิ่งนกมันซะ
<laughs> ขอไปสั่งก่อน
เจอกิน
จักคือกัน
ไปบ่กิน
อย่าคิดนาน
ป้าบ่าวสุก
เขาบ่ได้ตกเบิ่งหนึ่งนี่เขาบ่ได้ตกเขาบ่ได้ตก
ตบหัวอ้ายคำแสงอ้ายตบหัวอ้ายหนุ่งน้อบ่จักหัว
นี่แต่ว่าร่างกล้องนั่นนี่แหละ
เออ เดี๋ยวสาวหน่อยนั่งสั่งกาแฟกันพี่น้อง อันนี้แม่นครัวอิหยังเขาเอิ้นเฮ้ย ครัวขามสาละวันนะพี่น้อง
พูดเป็นตำรวจเนาะ
แม่ ตอนนี้เฮาไกลเมืองบ้าปีมาแล้วพี่น้อง ทางโหดเกินค่ะ
เนี่ยได้เรื่องเบิ่งไปเพื่อ บ่เห็น
เจ็ด
ไปฟัง
ใกล้สิฮอดบ้านเบาคำแสงแล้วเนาะพี่น้องบ้านดินขาว บ้านเบาคำแสงบ้านนา ได้คนกันมาเนาะพี่น้อง
มันเป็นฮอดทางเข้าเลยติ
ยัง
นี่ทางเข้าบ้านบ่แสง
แม่นบ่เออแม่นละฮอดแล้วนี่พี่น้องลืมสาวน้อยลืม นี่แม่นบ้านแม่นทางเข้าบ้านไอ้คำแสง ขี่ลงไปดุมอีกได้เฮ้ย
แม่นเคย
อันนี้ทางเข้าบ้านยุทธสารวันนะพี่น้องนี่นักห้อง
ข่อยยังบ่ทันเคยเห็นแล้วจัก
เห็นแล้วแล้วนี่ทางเข้าบ้านยุทธสารวัน อีกข้างหน้าแม่นทางเข้าบ้านบ่คำแสง ขี่อีกไปทางหน้าอีก เพิ่นอยู่บ้านเดียวกันเด้กับอายุธอยู่เป็นเสี่ยวกันแม่น
แม่นบ่
บ้านบึงคามแต่ว่า คนละเขต
ตอนมาหาคำแสงตอนนั้นหันเขาทางนี้แล้วก็ขี่ข้ามเซไปอีก
โอ้ไปทางนี้ก็ได้
แม่นบ่
ไปลัดเด้เพราะว่าเมืองบ้านไอ้แสงข้ามน้ำไปเด้
แม่นแม่น
บอกว่าหน้าแล้วหันอยู่นี้ เดินทางต่ออีกเนาะพี่น้องนี่ฮะก็เลยครึ่งทาง ประมาณ4 โมง 5 โมงแลงพู้นแหละจั่งสิฮอดเข้าในเมืองสาละวันเนาะพี่น้อง
บ่ฮอด
ประมาณ4 โมง
ตอนนี้2 โมงครึ่ง
หาก็2 โมงครึ่งเนาะประมาณ
ก็สิประมาณชั่วโมงหนึ่งก็สิฮอด
3 โมงครึ่งเนาะ ประมาณ3 โมงครึ่งพี่น้องไป Let's go จอดถาไพ่เบา
หาเบาแสง
ตอนนี้ถาหมู่เนาะทุกคนถาเบาคำแสงกับน้องรัดเพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นแบอันนั้นบ้านเพิ่นเนาะแบเฮือนสาวน้อยก็เลย
คิดว่าเพิ่นแวะซื้อน้ำซื่อๆแหม
คิดว่าเพิ่นแบซื้อน้ำก็เลยบ่ได้จอดน้ำก็เลยขี่มาก่อน ตอนนี้เฮาฮอดใกล้สิฮอดเล่างามแล้วติ
อุ้ยยังโดน
ยังไกลบ่
คนอายุก็เลยก็ลองงาม
ป้าคือสิยังไกลแท้พี่น้อง
เพราะว่าเรางามมาต้องฮอดสารวัตรแล้วก็เลี้ยวขวาออกไป
ป้า นั่งผู้ดีมึนเบิดกดจนบ่มีจนซ่าเบิดนะบ่ได้รู้สึกเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ 2:48
ยังโดนเติบเนาะพี่น้องป้าแสดงว่าไกลเติบแล้วนี่เข้ามาทางนี้เพราะว่าทางมันยากแน่คันทางดีฮอดแต่ดนนะ
คันทางดีก็2 ชั่วโมงประมาณน่ะ
อันนี้ ประมาณ3พุ่นบ่จักเพื่อนั้นเพื่อนี้
ย้านพุ่นล่ะ
ประมาณ3ชั่วโมงพุ่นแหละ ยังบ่ทันเห็นสนเนาะพี่น้อง <laughs> สงสัยเบเฮือนแหละเห็นเบาอยู่แซดมาก็มีแต่สิถาเพิ่นก่อนเนาะ ถาเพิ่นอยู่นี่แล้วเราก็สิเดินทางต่อพู้น
พอดีแวะเซาเมื่อย
แบพักก่อน
ข้างทางช่วงนี้ก็บ่มีหยังขายเลยเนาะ ปกติข้างทางเขาสิมีเห็ดมีจิหล่อมี
มันต้องมี
กะปูหินขาย
แม่น แต่ว่าขี่ม้าบ่เห็น
อาจสิมีก็สิช่วงสาละวันขึ้นไปหาตาโอย
เดี๋ยว
จ้ะ
ถาเบิ่งเนาะเดี๋ยวติดตามถาเบาซุกกับเบาโยน้องรัดก่อนเนาะพี่น้องเฮาสินั่งถาเพิ่นอยู่บนตูบนี่แหละ
ไปปีนี้ถือหม้อไปขัวบักบก
ถือไปอยู่บ่
ไปอยู่
มีอีบ่ล่ะบักบุก
จั่งใดปีก่อนหั้นมี
ไปซื้อเอาเนาะแถวนั้นเนาะตะโอยอิหยัง
ไปปีบางยาบ่าวคำแสงขัวบักบกไหม้ให้กิน
เพราะว่าเบาตีเพิ่นไปปีนี้ผู้ที่ปี2เทื่อเนาะปีที่2เนาะ
แม่น2 ปีติด
สาวน้อยกำลังเคยไป
ไปแล้วติดใจ
ตอนนั้นก็ไปแหน่
4คนมีบ่าวแสง
ซุก
สาวหลัดสุก
เจ้าเนาะ มาสุดนี้ไสหมู่เจ้าอยู่ไส
อยู่พู้นอยู่นาไทรใหญ่
อยู่ในเมืองพุ่นบ่
บ้าน มะพร้าวพู้น
โอ้ยังไกลอยู่เนาะ
ไกล
เพราะว่ายังมีอีกหมู่เบาตีผู้ที่7คนเนาะไปสู่นี่ก็สิม่วนอยู่พอหลายคนพี่น้อง โอเคเดี๋ยวไปเจอกันอยู่สาละวันเด้อเพราะว่ามื้อแลงนี้เฮาสิ พักอยู่สาละวันเนาะคืนหนึ่งแล้วมื้ออื่นเฮาจังสิออกเดินทางต่อ
ไผเห็นสารวัตรก็ทักทายแหน่เด้อ
แม่นผู้ใดอยู่สาละวันก็ทักทายพวกเฮานี่เด้อมาแล้วบ่ฮะ ยังบ่ทันเห็น
ยังโดน
ไปไสเนาะ โอ้
เขาบ่แม่
อันมึงนึงนี่ย่านในเด็กน้อยเด่น <laughs> เห็นอยู่ในคลิปบ่ใหญ่น่ะเนาะ
เออ
อันแต่ว่าสิไปไสมาพี่ก่อนมาพี่ก่อน
อันเนี้ย ผู้ที่ว่าสิไปมื้ออื่นอันนั้นเพิ่นอยู่บ้านอันนั้นล่ะ
แม่นเหรอ
แต่ว่า
เพิ่นออกหน้า
ผู้นั้นน่ะเท่าที่ข้อยรู้มาหั้นคือแม่เพิ่นหั้นก็ บ่สำบายเป็นแบบเขาเอิ้นเป็นอิหยังนะ
ขยาดบ่
แม่นๆอยู่เรือนแบบเก่าๆตู้เก่าๆจั่งซี้ล่ะ
ตีโตนเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวถ้า
นี่ ผู้หนึ่ง เบาเดย์ผู้เพิ่นอยู่บ้านน่ะนะเพิ่นมักซื้อของไปให้ของกินของหยังบางทีแบบ FC
เออก็ดีนะเฮ้ย
ฝากโอนเงินซื้อนมซื้อขนมไปให้
เนาะแนวหันก็โอเค
เออ
ก็มึงนี่ย่านเท่านั้นขอเอิ้นใส่มึงนึง <laughs> เขาจะมาโจทย์ยังไงสาจับเด็กหน่อยไปจากพี่น้องเด็กหน่อยจนย่านว่าเดี๋ยวเขาจะออกเดินทางต่อแมน
เขาบ่เคยเนาะ ไปพอกันอยู่สาละวันพี่น้อง
ว่าบ่ซื้อไป
อู้ขายอีหยังแหน่
ขายยังน้อนี่
ขายปลา
แบก่อนพี่น้อง <laughs> สบายดี
นี่เฮ็ดปวกบ่ซื้อวะนะ
ขายเอียนขายลูกใหม่ขายหมักสมโอ
นี่ปลาปุ๊
ป้าแหงป้ายังนะ
ป้าเห็ด ปลาก็มี
ป้าเฮ็ดปวกใหม่ๆ
นี่แน่นะเอ้ยปลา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 
เฮ็ดงานใหญ่ๆจะได้เฮ็ดปวก
มีแต่ปลาขอ
70
ฮะ
70
70เอาบ่เฮ้ย
ตายสมาขอสิเมื่อบานดนแท้เด้
เออ เอามาแกงกินอยู่อันนั้นติ
โอ้ไปแก้
อยู่ทุ่งแปง
สิไปแกงจังได้เฮ้ยเออเฮามีแก๊สเฮามีหมอได้ล่ะ
เออเอาติ
จบดินซ่า
รุดให้เนตตี้
รุดได้เท่าใด
มีหมอก
เอา 60เอา
เจ้าก็อีต้นไม่เท่าเน้นเอาเออ
<laughs> เฮ็ดปวกเนาะพี่น้องของป่าป๊าด
แต่งามๆเลยฮะ
เบิ่งถ่ายผมเนี่ยถ่ายผมเนี่ย
ถ่ายมาติสิถ่ายรูปให้เฮ้ย
มื้ออื่นวัน
เอียนก็มีเนาะ
มื้ออื่นหาอีกบ่มื้อหื้อเขาลงมา ขอสิมาแวะเด้อ
สิแวเด้อบ่หาลงมาเด้อ
ยายไงอมเติมแต่งอม
อู้ไปแห้งอิหยังก็มีเดี๋ยวถ่ายรูปแบบว่าตีกันพี่น้อง สะอ่อนเด้เนาะ อ่ะเด้อ1 2 3 1 2 3เพราะว่าอันเบาสุกเพิ่นแบ เฮือนเบาคำแสงเนาะพี่
สอง
70 เด้อเออ
น้อง
อ่ะ
สาวน้อยบ่ฮู้เพิ่นบ่ได้บอกซ้ำว่าพวกเพิ่นสิแวก็เลยว่าพากันขี่มาก่อน
มื้อหื้อหามาไว้เด้อขอสิมาแวะเด้อ วันจันทร์ตอนเช้า
เบิ่งได้เด้อแม่
ตอนเช้าตอนสวย
ขายจะได้ป่าแห้งสิ
ลูกละ25
เออ
เข้าไปแล้ว
จิรอก็บ่เอาบ่จิรอบ่
ขายจะเลิศจิรอเนี่ย
นอนดิ
ใส่กี่ดอก
นี่นะ กิโลเฮ60
25
ไปปาก
โอ้เรา
โอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ไป
แน่ๆๆๆเออ
อะไรกันมา
ของป่าผู้หลายดิ
จักโต้เนี่ย
มันนับตู้ว่ากูพี่
ทอดคลองทอใด
ซอยกันซอยกัน
เออหลายมันก็ตัวใหญ่ๆเฮ้ย
70นะ
70พุ่นบ่เนี่ย
แม่น
นี่คือกิโลนี่
เอา60ไปนี่
นี่
ลดเลยนี่ 60 60ก็เต็มอันนี้
กี่ดอก
เอาบอก
นึกว่ามาเฮาจึงซื้อบ่
จะบอกเขาจะทอก
ข่อยสิไปป่า
กิโลนะ สิไปป่าสิพากันไป
บัดมาจั่งสิมาแวะ
ออกทริปอยู่บัดมาก็ติ
แม่มาเอาไปขัวเอา
เอาบอกนี่
มันบ่มีแนวเฮ็ดกินติอยู่ในป่า
ชื่อโชว์คนนี้นะ
ป้าพี่น้อง
เตะฮึกเด่น
นางอะ
ป้า70ถืออยู่ประมาณ
60 นางอะ
60เนาะเพิ่นลดให้
เอาบอกอันนี้ก็ 60เท่ากัน
60
100 บาทเนาะพี่น้อง
นี่นะนางอะ
ถ้าเป็นเงินไทยพอดีเฮาสิแกงกินอยู่ทงป่า
นะ ไทยเด้อยำนี่เด้อ
เอาบอก
จะสิเอาเลยบ่ติ
เอาบ่ได้เฮาสิไปป่า
เออเนาะ
เอา
มันบ่มีบ่อนเฮ็ด
บ่ชื่อบ่ปลาแห้งมีสิรุดให้
60นะลูกนี่นะ
วันจันทร์ลูกสิมาแวะเด้อ
นี่เขาสิรุดให้
อันนี้ก็เฮ็ดปัวบ่นี่
ประมาณจักโต
ให้นับตู้
นี่
ตายแต่สะอ่อนพี่น้อง บ่มีปลารสเนาะ
หมดแล้วปลารส
โอ้ยอยากกินปลารสพุ่นแหละ
นี่เขาสิตืมคันจะสิเอาลาย
ฝนตกทำเฮาซะหน่อยเอ้ย
ข่อยยังสิลงมาอยู่แม่
ข้อยสิไปตะโอยทุ่งกา
ลงมาข่อยสิซื้อเมื่ออยู่แล้ว
ชื่อไปกินนี่ นี่
จังไดบัดนี้
นี่100,000นี่
ผู้
ชิรุดให้ นี่ บางลายๆกูสิให้
อันเท่าเลอ
ซ้ำซื้อซ้ำกินก่อนบ่เฮ้ย
อันละเช้า
เอาซ้ำ อันทะซ่าว่าจะบ่
อันละ 20 3 อัน 50
บอกกะ คันจะเอาแนวนั้นก็ช่องอันหาชีพ
โอ
คันเจ้าสิ้เอาเป็นเส้นก็ค่อยสิตืมให้
บัดเฮาลงมาก่อนเฮาสิเอาน้ำ
60,000นะกิโลเนี่ยนะ
อาบ่ตัว
ลงมาขอยจังสิซื้อเพราะว่ายังสิขึ้นไปนั่นอยู่
ไม่แน่อันเอ้ยลุงก็
ซื้อแตะเฮ็ดซอย
ไม่แน่กี่เอ้ยแขก
อันนี้เด้เท่าใดเนี่ย
หอยเดือก็มีพี่น้อง
ตัวนั้นเด้ 20,000
ห้อยเรือ
20
กี่ละอันไอ้ลุงอยู่เหรอ
อันนี้มันหยังนี่
ปลาแดกเหนียว
เออคักอันนี้
20,000
เอาเลยบ่เฮ้ยแล้วจังเฮาไปอันนี้กัน
เอาถอกใส่ถุงเนี่ย
เอาใส่น้ำกันนี่เอา เฮาจะไปหารกัน
กี่ละอันไอ้ลุงกี่ละ
นะเย็ดถือหมดเลยนะเย็ดนี่นะถือเลยเนี่ย
นอนมันโจะตังจ้ะ
เมาเฮ็ด จิดอนบัดเฮาลงมา
เท่าใดอีกหั่น
ถือมันหมดเลยนะนี่นะ
เอาอีกแล้ว เท่าได้อีกแล้วฮะ
หม้ออุ้ยเนี่ยกันเนี่ย
<laughs> จีราแต่
30
เท่าใด
พอแล้วเฮ้ย
20,000คือกัน
เอา
เช้าเช้านะเอาเลยเอาเลยนั่งซูมเลย
เออ
จะ
ใช้เลย
ตาย
สิล้างดูล้างบ่เฮ้ย
ถ้าบ่มีน้ำสิล้างเลยเฮ้ยเฮ้ยล้างอยู่
เออ
โอ้ยมันมุดน้ำ
โรงแรมมื้อแลง
ไปล้างอยู่วันเฮาสิพักแน่ฝนมาแล้วบัดนี้พี่น้องตายโลด
เออ อาโกย
อาบอป้าแหง
ผู้ที่เป็นเท่าไหร่100,000
ไป
ค่อย
7 60กับสะ 40
ไปบ่ได้
70ได้ของไม่เท่า70ได้มาลาย
บ่แล้วว่าเราลดให้
ลูกบดาอีนึงอันที่นึง
60แต่ว่าโทษทำอิฐค่ะ
พาดเสียดายบ่แม่นค่ามื้อ
เรียนตรงหนึ่งเท่าไหร่
กู
ทงละแสน
พาดของมักแม่พ่อพี่น้องบ่ติก็มัก
มักคือกันแต่ว่า
ไปอบใส่หม้อทอดไฟฟ้า
เสียดายแต่มันโมใหญ่เนาะพี่น้องดอกมันโมใหญ่
เอาที่รุ่นให้เก่า
ไปบ่ติมักแบบว่าไป อบใส่หม้อทอดไร้น้ำมันนะแซ่บๆแหม
เออ ก็ขัวใส่ไข่ก็แซ่บ
ขอทอภาษา
แล้วก็เฮ็ดแกงก็เสียดายแต่ดอกน้อยเว้ย
มันใหญ่
อามโตกับโต
ตี มันบ่ทันใหญ่แฮะ
ตาตอนมาชินี่
นี่
โอ้บ่สุกยังบ่ทันมาซ้ำพี่น้องก็เลยพากันแบ่อยู่นี่ก่อนไปเถิงเติบเด้นี่
อาบอ
ฝนก็ตกห่ำบัดนี้
มันตัวใหญ่นะฮะ
แล้วเราสิไปใส่ตู้เย็นอยู่ไสเพื่อมื้อเรามื้อสมมุติว่า
เอาตัวนั้นก็ได้เอาบอ
หั่นแหละบ่มีหมู่บ่ฝากไว้
ฮะ
บัดซะน้อยลงมาก่อนเนาะจะสิแวะซื้อปลาแห้ง
มีร้านอยู่เฮ็ดเวียกอยู่สาละวัน
กับ
เอาบอ
จีดอมาให้อีแม่ ไปพี่น้อง
นี่
เดี๋ยวสิออกเดินทางต่อเพราะฝนมาแล้วตอนนี้ฝนห่ำเด้อ
โอ้ยฝนตก
ฮะ
เราสิลุยเลยบ่
เออ สามมันขอๆนี่
จุ่มอันนี้ให้นี่ช่องละเอา
ล่าสุดพี่น้อง
ติดฝน
ฝนห่ำฝนห่ำบ่ได้ไปไสซ้ำผู้ดีก็เลยว่าแวอยู่หาดแม่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ติดฝนขูดเห็ดปวก
ก็เลยว่า
อย่าลืมเด้อวันจันทร์เด้อตอนสวยๆ
ยืมผ้าเพิ่นขูดเฮ็ดเลยพี่น้อง <laughs> เสียไปแกงกินอยู่ทงแปง
หากบ่มีเครื่องแกงก็มีเม็ด
เออไปแวะซื้ออยู่หั่น
เกลือแป้งนัว
ซื้อเอา
เออ
ใหญ่ตัว
แหวเพิ่นซื้อได้ขายมันผู้ดีละวันจันทร์จังสิลงมาแวะสิซื้อปลาแห้ง
หามาแต่เช้าโลดวันจันทร์เด้อ
เอ๊
สิซื้อนำเราอีดีบ่ล่ะ
ซื้อ
ซื้อก็เอาปลาไว้เทื่อเราขายก่อนเนาะ เหลือถาบ่สุกถาพ้นเช้าก็เนาะพี่น้องเฮาก็ปาดตีนเฮ็ดถาเนาะขูดเฮ็ดถา
โอ้โห
โอ้
เลยก็ได้ไง
เอียนก็มีอีป๊าด บ่าวตีจะกินอยู่บ่เอียน
อืม
ข้อยบ่กินคือกัน ป๊าด
เคยลองทำใจเปิดใจกินนะ
ไม่โก้จอยโอเคเลย
แซ่บสุดก็คือเอียนนะคะว่า
แน่หรอกโก้จอย
บีเท่าใดกล้วยนี่
หมูที่พันน่ะ
อาสิซื้อซอยบีหนึ่ง
เอาแหลมให้มันคม
อ้าว
เออ
ซื้อมากินอยู่อันไหนเฮ้ย
ๆมันสิบ่เละก่อนเอาไปกินอยู่ห้องพัก
เออ
ก็ชื่อปลาแห้ง
ใส่ถุงข่อยแหน่ปลาแห้ง
ปลา
บ่มีเฮาพักโรงแรมเด้สิไปปิ้งอยู่ไส แม่นแต่ว่า
แม่น
เดี๋ยวเฮาปาดตีนเฮ็ดถาพวกบ่สุกมาก่อนพอดีแหละฝนเช้าพี่น้อง
ปลาไม่นะ เลยส่งเคยอันปลาอ่างดีคือบ่ส่งเลย
ซื้อซอยเพิ่นพอดีเบิดแสนปลายได้120,000บัดลงมาเฮายังสิมาแวะพวกเพิ่นอีกเนาะ
แล้วมันว่าดูขมขม
ฝนตกห่ำซ้ำ
จะบ่เฮ็ดอันนั้นน่ะคมๆอยู่บ่
ไปทุกคนเฮาไล่ห้องแล้วบัดนี้ แต่แค่นี้อยู่ข้างกันเนาะพี่น้องนี่ เรียนกันเลยนี่เฮาก็อยู่ห้องนี้ก็น้องรัดเนาะ คืนละแสน หั่นแหละข่อยได้นอนผู้เดียว200,000ผู้บ่จัก เออ นี่ทุกคน บ่นอนเฮานอนเตียงคู่กับน้องรัดเนาะ นอนแบบเก่าอีกเนาะเฮ้ยคือไปสวรรค์น่ะเนาะ
สวรรค์ก็สอง
หอดเดินทางปลอดภัยนะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิได้เดินทางไปทงแปลกต่อเนาะทงกา แต่ว่าเฮาสิพักอยู่สาละวันคืนหนึ่งแล้วมื้ออื่นเฮาก็สิออกเดินทางแต่เช้าเนาะ
ก็ช่วยเติบซ้ำ
เดี๋ยว เช้าตื่นเนาะ
เขา ช่วยแล้วก็ไป
ถือว่าโอเคเนาะห้องสำบายบ่ได้อยู่ได้ย่างไกล
มันหอดแดด
เก็บเอามาในถาดนั่นเฮ้ย มันสิเปียกเอามาไว้พี่ ไหลเฮ็ดแบสื่อเฮ็ด <laughs> ฮอดเด้อพี่น้องบัดนี้คลิปเฮาก็สิเอา คลิปนี้เฮาก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าจะได้ก็ฝากพี่น้องติดตามสาวหน่อยน้องรัดทีมงานเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาสิออกไป เดินป่าจ้าฮอดสาละวันอย่างปลอดภัยแล้วจะได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญมันโฆษณาให้สาวหน่อยเด้อพี่น้อง
เมียคือเปื่อนแท้โอ้
อ่ะก็เปื้อนตัว
เอาฝากนะ
มีแต่ผากแต่ผากเนาะบ่าวสุกนี่ บ๊ายบายพบกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย